ยกเลิก Test and Go ชั่วคราว 22 ธันวาถึง 4 มกราคม 65 เปิดเฉพาะ Phuket Sandbox และกักตัว AQ 7 คืน คนขอ Thailand Pass ไปแล้ว หรือกำลังรออนุมัติยังคงเข้า Test and Go ได้ ครับ ย้ำอีกทีนะครับ เป็นการยกเลิกการขอ Thailand Pass สำหรับเฉพาะ Test and Go ชั่วคราว 22 ธันวาคม 64 ถึง 4 มกราคม 65 ชั่วคราว ฉะนั้นตอนนี้ Test and Go ใน Thailand Pass ไม่สามารถเลือกได้แล้ว แต่คนที่ได้ QR Code ไปแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ แล้วก็คนที่ยื่นขอ Thailand Pass สำหรับ Test and Go ไปแล้วยังไม่ได้รับการอนุมัติยังคงได้อยู่ อันนั้นคือคนที่ได้ไปแล้วได้ Thailand Pass ไปแล้ว และกำลังขออยู่ ยังกำลังรออนุมัติ ยังคงโอเค ยังคงได้ Test and Go กักตัว1คืนได้ แต่คนที่ยังไม่ได้ขอเลย ตอนนี้เขาเปิดเฉพาะ Phuket Sandbox และกักตัว AQ 7 คืนเท่านั้นนะครับ เป็นมาตรการชั่วคราวตามหน้าจอนี้ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอใกล้ 4 มกราคมแล้วจะต่ออีกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ฉะนั้นการเข้าประเทศไทยตอนนี้ยังคงได้อยู่ แต่ได้แค่ 2 โหมดเท่านั้นสำหรับคนที่ยังไม่ได้ขอนะครับ ย้ำว่าคนที่ได้ไปแล้วและคนที่กำลังขออยู่คือกดส่งไปแล้วเนี่ย ยังคง Test and Go ได้ คนใหม่ก็คือได้เฉพาะ Phuket Sandbox ที่เดียว แล้วก็กักตัว AQ 7 คืน อันนี้คือสำหรับคนฉีดวัคซีนแล้วทั้ง Phuket Sandbox แล้วก็กักตัว AQ 7 คืนนะครับ คนใหม่ได้แค่ 2 อย่างเท่านั้น แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ยังได้สิทธิ์ Test and Go อยู่อย่างที่บอกนะ ว่าคนที่ได้ QR code ไปแล้ว และคนที่กดส่งไปแล้ว ยังคงเข้า Test and Go ได้ คือคนที่กดส่ง Thailand Pass ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะอนุมัติมาให้ตามปกติ แล้วทีนี้เขามีการตรวจเพิ่มอีกครั้งหนึ่งในเป็นครั้งที่2 คือครั้งแรกเนี่ยเราตรวจเองณวันแรกที่เข้ามาที่เราจ่ายไปแล้ว แต่ครั้งที่2เนี่ยเดี๋ยวทางรัฐบาลจะเป็นคนแจ้งว่าให้ตรวจวันไหนก็คงประมาณวันที่ 6-7 หลังจากที่เหยียบประเทศไทยนั่นแหละ แล้วก็รัฐบาลจะออกให้นะครับ ก็คือเพิ่มการตรวจเป็น2ครั้ง โดยที่ครั้งที่2เนี่ยรัฐบาลจะออกให้ทั้งคนไทยและต่างชาติ นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ตามความเข้าใจของออฟเองนะครับ ก็คือ Test and Go สำหรับคนใหม่ยกเลิกชั่วคราว 22 ธันวาคม 64 ถึง 4 มกราคม 65 เข้าได้เฉพาะ Phuket Sandbox และกักตัว AQ 7 คืน สำหรับคนฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็ 10 คืน เฉพาะ AQ ได้แค่2โหมดนี้คือยังคงเปิดแต่เปิดแค่นี้ในช่วงเวลานี้รอถึง4มกราคม65ว่าจะเอายังไง อันนั้นคือคนใหม่ส่วนคนเก่าที่ได้ QR ไปแล้วหรือกดส่งไปแล้วกำลังรออนุมัติก็คือยังคง Test and Go ได้ คนที่รออนุมัติก็คือเดี๋ยวเขาก็จะทยอยอนุมัติมาแล้วก็จะมีการตรวจเพิ่มเป็นครั้งที่2เดี๋ยวเขาจะแจ้งว่าวันไหนคือครั้งที่1เราตรวจวันแรกที่มาถึงโรงแรมอยู่แล้วครั้งที่2ก็คือเขาจะแจ้งว่าจะไปตรวจที่ไหนแล้วก็ทางรัฐจะเป็นคนออกเงินให้ทั้งคนไทยและต่างชาติ ครับก็ส่วนข้อมูลของออฟที่ออฟพูดเนี่ยก็คือมาจากมาตรการตรงนี้ซึ่งเราได้มาจากทางโรงแรมแต่มันมีลิงก์อ้างอิงของที่อื่นนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงแต่ว่ามันไม่ละเอียดเท่าอันนี้ขอเอาอันนี้ก่อนก็คือ การปรับมาตรการเข้าราชอาณาจักรนะครับก็คือเริ่มต้น22ธันวาคม ก็คือข้อที่1นะครับ ระงับการลงทะเบียนผู้เดินทางเข้าราชอาณาจักรประเภท Test and Go และ Sandbox ชั่วคราว ยกเว้น Phuket Sandbox และการเข้ามาแบบกักตัว ฉะนั้นเรายังเปิดแต่เปิดอยู่แค่นี้แค่ Phuket Sandbox และการเข้ามาแบบกักตัว และจะมีการประเมินสถานการณ์เป็นระยะเพื่อพิจารณาต่อไปก็คือ อันนี้ชั่วคราวตั้งแต่ 22 ธันวาถึง 4 มกราคม แล้วมาดูตอนใกล้ 4 มกราคมว่าเอาไงจะเปิดแค่นี้หรือว่าจะกลับมา Test and Go เหมือนเดิม เหตุผลสามารถดำเนินการได้เลย เริ่มไปแล้ว เดี๋ยวมีพิสูจน์ ถ้าเราไปกดดู Thailand Pass ตอนนี้เราจะไม่งงเลย เพราะว่าเขาไม่ให้แล้วนะครับ กดเลือกไม่ได้แล้วนั่นเอง ผลกระทบเกิดผลกระทบน้อยที่สุดขนาดนี้ แต่เสียชื่อเสียงไปมากแล้วนะ ปิดแบบนี้แน่นะ ข้อ 2 นะครับ ผู้เดินทางเข้าไทยประเภท Test and Go ที่ได้รับการอนุมัติแล้ว มีการเข้าราชอาณาจักรตามรูปแบบ Test and Go เดิม Test and Go เดิมก็คือกักตัว 1 คืน ก็คือยังคงได้อยู่ ปัจจุบันมีผู้ได้รับอนุมัติแล้วประมาณ 200,000 คน แต่ทีนี้เขาจะมีมาตรการในการติดตาม ตรวจสอบสถานที่พำนัก มีการรายงานและเข้ารับการตรวจเชื้อเมื่อมีอาการและตรวจหาเชื้อในครั้งที่ 2 คือหมายถึงว่าถ้าไม่ได้มีอาการอะไรก็คือน่าจะตรวจในวันที่ 6-7 แต่ถ้าเกิดมีอาการก่อนหน้านั้นก็จะต้องตรวจก่อน ก็คือต้องมีการตรวจครั้งที่ 2สำหรับคนที่เข้ามาแบบ Test and Go อย่างนี้เปลี่ยนชื่อดีกว่า Test and Test ตรวจ 2 รอบไง Test and Go ไม่ได้ละ Test and Test หรือไม่ก็ Test and Go and go back to test again ก็มันไม่ใช่รอบเดียวแล้วอะมันกลายเป็น 2 รอบแล้วอะจะใช้ชื่อเดิมได้ยังไงอะ เหตุผลมีการจองและจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเราไปชิ่งเขาไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็คนที่ได้ QR code Thailand Pass ไปแล้ว หรือคนที่กดส่งขอ Thailand Pass แล้วก็กำลังรออนุมัติเนี่ยก็ใจชื้นขึ้นได้นะครับ ก็คือจะทยอยอนุมัติมาให้ คนมี QR อยู่แล้วก็ยังคงใช้ได้อยู่ ผลกระทบเกิดผลกระทบด้านเศรษฐกิจน้อย โอเค ถ้าเกิดว่าชิ่งขึ้นมาไม่ให้กลุ่มนี้ที่เขาขอแล้ว หรือกำลังรออนุมัติเนี่ยก็คงโดนด่าเละแน่นอน แล้วก็ผู้ประกอบการโรงแรมกับสายการบินไม่ต้องคืนเงิน แต่ว่าอาจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มหลังการตรวจครั้งที่1พวกคนดูแลทั้งหลายเขาก็เตรียมกุมพระเอาไว้อุ๊ยไอ้พวกนี้ยังคงให้อยู่อ๋อก็งั้นเดี๋ยวก็อาจจะมีเชื้อเพิ่มขึ้นนะเตรียมกุมพระเอาไว้ละกัน แล้วเกิดชิ่งก็คือหมายถึงว่าคนที่ขอไปแล้วหรือกำลังรออนุมัติเนี่ยถ้าเกิดชิ่งไม่ให้เขาก็คือจะเกิดความเสียหายภาพลักษณ์ของประเทศไทยหากไม่มีการเยียวยาผู้เดินทาง เพิ่งรู้นะว่าห่วงภาพลักษณ์เป็นกับเขาด้วย แต่ว่าต่อให้เข้ามาได้เนี่ย ก็คงต้องถูกติดตามเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ข้อ 3 ผู้เดินทางเข้าประเภท Sandbox ที่ได้รับอนุมัติแล้วปรับมาตรการรัดกุมมากขึ้นดังนี้ ทีนี้เรามาดูข้อนี้ ที่เกี่ยวกับว่าตรวจ RT-PCR ครั้งที่2เนี่ย ข้อ 4 ปรับการตรวจ Test and Go และ Sandbox เป็น RT-PCR 2 ครั้ง โดยกำหนดจุดตรวจครั้งที่ 2 ให้และไม่เสียค่าใช้จ่ายรัฐบาลรับผิดชอบเขาบอกเองทั้งไทยและต่างชาตินะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเฉพาะคนไทยนี้ ฉะนั้นระยะเวลาก็คือสำหรับผู้ที่ได้รับอนุมัติแล้ว วิธีการไปตรวจที่ไหนอะไรยังไงโรงแรมสอบถามพื้นที่ที่ผู้เดินทางไปและลงบันทึกในระบบ และแจ้งจุดตรวจให้ผู้เดินทางก็คือถามโรงแรมนั่นแหละจบแต่ทีนี้ว่ารัฐบาลรับผิดชอบคือยังไงไม่รู้นะก็คือไม่ต้องจ่ายหรือว่ายังไงจ่ายไปก่อนแล้วค่อยคืนเงินทีหลังอันนี้ไม่รู้ อย่างที่บอกนะครับว่าประกาศนั้นทางโรงแรมเขาส่งมาให้เราฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะหายืนยันเนี่ยอันแรกก็คือหน้าเว็บไซต์ของ Thailand Pass เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ก็คือตรงปุ่มเนี้ย Urgent Announcement เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยเขาบอกเลยนี่ ประกาศด่วนที่สุดเริ่มวันที่ 22 ธันวาคม ทางการไทยจำเป็นต้องระงับการลงทะเบียนเข้าไทยในรูปแบบ Test and Go และ Sandbox แต่ย้ำว่าได้เฉพาะ Phuket Sandbox นะครับ Sandbox ของจังหวัดอื่นๆไม่ได้ละตั้งแต่ 22 ธันวาคม เวลา 0.00 น.ฉะนั้นวิดีโอนี้ลงไปก็คือเขาระงับไปแล้วเรียบร้อย สำหรับการเดินทางเข้าแบบ Sandbox จะให้เข้าเฉพาะ Phuket Sandbox เท่านั้น ต้องจองโรงแรมในจังหวัดภูเก็ตเท่านั้น อันนี้พูดถึง AQ สำหรับคนที่ลงทะเบียนตั้งแต่ 22 ธันวาคม อีกแบบหนึ่งก็คือเข้าไทยในรูปแบบของ Alternative Quarantine เท่านั้น ก็คือถ้า Sandbox ไปภูเก็ตที่เดียวเลยแต่ถ้า AQ เนี่ยมันมีหลายที่แต่หลักๆก็คงเป็นกรุงเทพกับพัทยาเหมือนเดิม เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับคนที่ได้ QR code ไปแล้ว สำหรับคนที่ได้ Thailand Pass QR code ไปแล้วจะยังคงใช้ QR code ดังกล่าวในการเข้าไทยตามวันและเวลาที่ท่านได้ลงทะเบียนเอาไว้ฉะนั้น ได้ Test and Go ไปแล้วก็ยังกัก1คืนได้อยู่ สำหรับผู้ที่ได้ลงทะเบียนหมายถึงว่าคนที่รออนุมัติอยู่ระบบกำลังพิจารณาการลงทะเบียนของท่านและท่านจะได้รับการแจ้งผลการพิจารณาฉะนั้นคนที่ขอไปแล้วก่อนหน้านี้ก็รอดตัวไปนะครับคนที่กำลังรออนุมัติอยู่คือยังคงเข้าแบบ Test and Go ได้เดี๋ยวเขาจะทยอยอนุมัติให้ แต่คนใหม่เนี่ยแหละอดแล้ว ผู้เดินทางเข้าไทยในรูปแบบ Test and Go และ Sandbox จะต้องตรวจ RT-PCR ครั้งที่ 2 ณ สถานที่ที่รัฐกำหนดโดยรัฐบาลไทยจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการตรวจ อันนี้คือภาษาอังกฤษนะครับ ในเว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์นะครับของรัฐบาล เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ ก็คือตอนนี้ Thailand Pass ปิดแล้วสำหรับ Test and Go และ Sandbox ยกเว้น Phuket Sandbox คือยังเปิดแต่เปิดน้อยลง เหลือแค่ Phuket Sandbox แล้วก็กักตัว AQ 7 คืนสำหรับฉีดวัคซีน และก็ 10 คืนสำหรับไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่นี้ก็คือคนที่มี Thailand Pass QR Code แล้วก็เข้าประเทศไทยได้ในแบบที่ลงทะเบียนเอาไว้ ก็คือถ้าลงทะเบียน Test and Go มาก็คือยังกัก 1 คืนได้ สำหรับคนที่ได้ QR Code ไปแล้ว และคนที่ได้ลงทะเบียนไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ QR Code คือรอดตัวไป เพราะว่า เขาก็จะทยอยอนุมัติให้ ก็ยังคงเนี่ยไง ยังคงเข้าไทยในแบบที่เขาได้ลงทะเบียนเอาไว้ ถ้าลง Test and Go ไปแล้ว แล้วกำลังรออนุมัติอยู่ก็ยังคงได้อยู่ ข้อ 3สำหรับคนใหม่เซ็งนะครับ ก็คือยังไม่ได้ลงทะเบียน Test and Go เลย Thailand Pass จะเปิดเฉพาะคนที่เข้าแบบ AQ และ Sandbox ของภูเก็ตเท่านั้น เฉพาะ AQ กักตัว 7 คืนสำหรับฉีดวัคซีน 10 คืนสำหรับไม่ได้ฉีดวัคซีน และสำหรับ Phuket Sandbox เท่านั้น แล้วก็คนที่เข้าไทยมาแล้วในแบบ Test and Go และ Sandbox ที่ได้อนุมัติแล้ว หรือกำลังรออนุมัติอยู่นั่นแหละ ก็จะต้องมีการตรวจโควิดครั้งที่ 2 แบบ RT-PCR นะครับไอ้ที่บอกว่า ATK Self Test อะไรนี้ก็คือยกเลิกไปแล้ว ก็คือที่สถานที่ที่รัฐบาลกำหนด โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ฉะนั้นประกาศมาเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ก็คือ ชัวร์ว่าชาวต่างชาติก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแน่ๆ ครับก็โอเคยังคงมียางอยู่บ้าง แล้วก็สุดท้ายมากดดูของจริงเลยนะครับ ว่ามันลงไม่ได้แล้วจริงๆ สำหรับ Test and Go อย่างเดียวที่ลงไม่ได้ แต่ว่า Phuket Sandbox กับ AQ ยังได้อยู่นะครับ ทีนี้หน้าเว็บ Thailand Pass นะครับ สมมุติเอาเลือกของคนไทยนะครับ ภาษาไทยปุ๊บ ทีนี้ Test and Go ยังมีขึ้นแต่ว่ากดไม่ได้แล้ว นี่ไง เนี่ยวงกลมขีดค่าสีแดงเนี่ยกดไม่ได้แล้ว เลือก Test and Go ไม่ได้แล้วเนี่ยจิ้มแล้วเนี่ย ฉะนั้น Sandbox ได้ เอา Sandbox ก่อนนะครับ เอา Sandbox จังหวัดอื่นได้ไหม เดี๋ยวดูกัน โอเค นี่เนี่ยสนามบินแรกที่คาดว่าจะถึงไทย เหลือแค่ภูเก็ตอย่างเดียว ฉะนั้น Sandbox ยืนยันว่าเข้าได้เฉพาะภูเก็ตอย่างเดียวนะครับ จาก Thailand Pass ฉะนั้นคนที่มาลองกดดูก็จะเข้าใจได้ไม่ยากว่า โอเค ได้แค่นี้แหละ มาดู Alternative Quarantine หรือ AQ นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยยังบอกว่า 10/14 คืนอยู่เนี่ย ไม่ต้องตกใจ อันนั้นสำหรับคนไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่ว่าพอเราเลือกตรงนี้ปุ๊บนะครับ ตรงนี้เขายังบอกอยู่นะครับ ข้อ 6.2 เนี่ยเข้ารับการกักกันอย่างน้อย 7 หรือ 10 วันตามคำสั่ง ก็คือ AQ เนี่ยของเดิมคือ 7 คืนสำหรับคนฉีดวัคซีน แล้วก็ 10 คืนสำหรับคนไม่ฉีดวัคซีนอยู่แล้ว ฉะนั้นก็โอเค กดยืนยันปุ๊บ แล้วสนามบินที่เข้าไทยได้ก็คือหดเหลือแค่นี้ ซึ่งก็โอเคกรุงเทพเนี่ยดอนเมืองกับสุวรรณภูมิ แล้วก็ถ้าไปกักที่พัทยาก็คือลงสุวรรณภูมิแล้วไปกักพัทยาได้ แล้วก็อื่นๆที่เหลือเนี่ยคงไม่ค่อยมีใครไปกัก AQ ที่นั่นอยู่แล้ว ก็เราก็เลยนับแค่กรุงเทพกับพัทยา เพราะเดินทางต่อจากกรุงเทพได้ ฉะนั้น AQ ก็คือจะกักที่กรุงเทพกับพัทยาเป็นหลักนะครับ แล้วก็ Sandbox ก็ไปภูเก็ตเลย ครับย้ำอีกทีนะครับ คนที่ได้ QR code แล้ว กับคนที่ขอไปแล้ว Thailand Pass ขอไปแล้ว และรออนุมัติอยู่ ยังคงเข้า Test and Go ได้ แต่จะมีการตรวจครั้งที่ 2 โดยที่เดี๋ยวโรงแรมเขาจะแจ้ง แล้วก็ทางรัฐบาลจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งคนไทยและต่างชาติ ส่วนคนใหม่ที่ยังไม่ได้ขอ Thailand Pass เลย ก็จะขอได้แค่ Phuket Sandbox หรือกักตัว AQ 7 คืนหรือ 10 คืน ถ้าเราฉีดวัคซีนก็ 7 คืน ถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ 10 คืน ก็ AQ ก็คือที่กรุงเทพกับพัทยา ก็คำสั่งนี้ก็คือตั้งแต่ 22 ธันวาถึง 4 มกราแล้วรอดูใกล้ๆ 4 มกราว่าจะมีการต่อคำสั่งนี้ไปอีกไหม หรือว่าจะกลับมาให้ Test and Go เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไง หรือยังงงๆ มีคำถามอะไรก็โพสต์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ